ไหนคะ ไหนคะ ไหนคะ
Allora se dico ได้ไหม
เดี๋ยวค่อยทำตอนเย็น โอ้
ใช่ปะ
นี่ค่ะเราได้มาอีกแล้วนะคะ ดอกไม้ของเราได้มาจากเมื่อวานนะคะ ที่คนสวนคนทำสวนไปช่วยเราซื้อนะคะ เขาข้ามฝั่งไปซื้ออิตาลีเลยนะ นี่นะคะสวยๆต้นใหญ่ๆเลยนะคะ มีสามสี สีชมพู สีส้ม สีแดง ชมพูขาวนะคะ ใส่อีก มาเตรียมอาหารเที่ยงกันนะคะ แต่จริงๆก็ไม่เที่ยงแล้วนะ มันจะบ่ายแก่ๆแล้ว แล้วเราก็จะอาจจะกินเป็นข้าวเย็นไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้กินข้าวสายมาก สำหรับวันนี้เด็กหยุดโรงเรียนแล้วนะคะ หยุดวันPasquaประมาณสิบวันนะคะ ก็จะเตรียมเป็นเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างนี้สำหรับเตานี้นะคะ เตานี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ก็คือไม่ติดเตาไม่ติดกระทะนะคะ
Funghi, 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 funghi. Funghi. Quello bello. Questo è un questo è un questo qua. Funghi. No, erano lì. Funghi. Allora, i miei funghi sono questi qua. Quindi è questo, questo. Sei con una riproduzione. No, perché non sono. No, allora io ho due di questi. No, perché questo è mio. No, uno, due. E andrei a girare come Angelade. Luca a girare con Luca.
Oh? Anche Luca.
เราก็จะกินกันง่ายๆตามประสาแม่ลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่มี เอ่อ เครื่องเคียงเยอะนะคะ เอาตามที่มีในตู้เย็นเลยนะคะ ก็จะมีแค่เห็ดแล้วก็เนื้อแล้วก็กุ้งนะคะ
Allora. Ah, troppo dolce. Meglio. Dai. Aspetta. Adesso dormi. Luca. Arrostica bene. Arrostica bene.
ตอนที่มีคราบ เครื่องปรุง
No, perché giochi?
ติดนะคะ เราก็แค่ใช้กระดาษทิชชู่นะ คะเช็ดออกมาแบบนี้นะคะ
Ho fame.
ก็
No, perché
คราบก็จะออกหมดเลยนะคะ
No, perché ho fame. Grazie.
วางนี้แต่ผักนะทีนี้กับเห็ดนะเห็ดนี่กินได้นะ
Ok. อร่อย
น้ำอะไรลูก
เป็นมะพร้าว Arancia.
ไม่อยากต่อมา หมาก็กินได้
อันนี้บ่ให้ได้บ่
ไม่ได้
ให้ได้ให้ได้บ่บอม
ไปกินไอศครีมท้าลมหนาวข้างนอกนะคะ ทุกคนวันนี้หนาวมาก ลมแรงมากเลยค่ะ
Il gelato. E guarda come se lo gusta.
ร้องเพลงอีกแล้ว
Ehi, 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 tu cantante.
Porta dentro un soffio d'aria fresca. Ecco fatto. Ora Puoi dormire tranquillo. Buonanotte, lo rassicura mamma lupa. Buonanotte. Vuoi
อ่านอะไรคะ อ่านอะไร
eh, libro con Q?
ไม่หมายถึงนิทาน นี่เป็นนิทานก่อนนอนเหรอคะ
Mhm.
อ่าตอนเย็นอ่านอีกนะลูกนะ
Vuoi
บรรยากาศที่เดิมนะคะ ที่เราเคยมาเดินกับหมาทุกวันนะคะ ตอนนี้หญ้าเขียวมากแล้วนะคะ แต่วันนี้นะ ลมหนาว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 นะคะ ต้นไม้ที่เป็นดอกสีขาวๆเต็มต้นนั้นนะคะ คือต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่นะวัววัวตัวนั้นนะ กินใบไม้ ดูสิ กินจากต้นไม้เลย วัวหลายสีนะ มีสีดำ สีขาว สีน้ำตาล นะคะ เนี่ยสีขาว ก็มี <laughs> สีขาวเหมือนแกะเลย <laughs> นี่นะคะ เลี้ยงในป่าแบบนี้ก็ได้นะวัวน่ะ แต่ว่าเอาหญ้าแห้งมาให้เขานะคะนี่นะ โอ้ยวัวสีดำมาแล้วจีมาแล้ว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 ชนไหมเนี่ย สีขาวน่ารักจังเลย สีขาวน่ารักจัง <laughs> ตะวันลับฟ้าแล้วนะคะ นี่นะคะพระอาทิตย์ตกดินแล้วตกเร็วมากวันนี้นะเพราะว่าหนาวนะคะ ตรงนู้นนะคะที่เป็นดอกสีขาวๆเต็มต้นนั้นนั่นแหละเป้าหมายของเราเราจะไปถ่ายรูปที่นั่นนะคะ มันสวยดี
갑자기 내게 나타나준 너.
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반
ตรงนี้นะคะสวยมากดูสิต้นเชอรี่นะ เราจะไม่มีซากุระเหมือนเกาหลีญี่ปุ่นแบบเยอะๆแบบนั้นนะคะ แต่เราจะมีต้นผลไม้ที่เขาออกดอกสวยเต็มต้นแบบนี้นะคะ นู่นหลังคาบ้านเราที่เราเดินกับหมาทุกวันนะคะ
หอมไหมหอมไหม นะไอ้สามปากสามปากโอเค Yummy
내 가슴
Ecco.
I'm going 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 crazy.
Vuoi?
Santa.
Santa.
시간은 계속 흘러만 가고
Raga, Santa.
기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
Quale?
하지 만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서
Quale? Eh! Quale? Ta-da! Brava, brava.
매 번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며
บรรยากาศยามเย็นนะคะ สำหรับวันนี้นะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ล่ำลาไปกับบรรยากาศเย็นสบายตอนเย็นๆค่ำๆเนี้ยนะคะ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸.